อ่ะโอเคพร้อมนะคะ อ่ะพี่พิมได้เลิกบวงสรวงแล้ว
ค่ะ ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อย on air เรียบร้อยไปแล้วตอนแรกนะคะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์บวงสรวงค่ะ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดี อืมวันนี้เสียดายอย่างเดียวเลยคือพี่เจี๊ยบไม่ได้อยู่ตรงนี้กับเราด้วยเนาะ
พี่บูมด้วย
พี่บูมด้วย
ติดภารกิจครับ
ค่ะ
ใจมาแล้ว
ส่งใจมาส่งใจมา
เรื่องนี้ค่ะพี่พิมพ์ขาความแซ่บมาเต็มมากเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเข็มซ่อนปลาย
ค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปไปตอนหนึ่งแล้วนะคะ นั่นแค่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
แค่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ
<laughs> ทุกคนพยายามจะถาม คุณเยาวยอดเขาร้ายเหรอ คุณเฉิดเขาร้ายเหรอหรือใครเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆ ทุกตัวละครมีมิติใช่ไหมพี่นุ่น
ใช่ค่ะ หน้าแบบนี้ทำร้ายใครไม่ได้หรอกค่ะ
อุ้ย
เหรอ
โอ้ยเหรอ
อ่ะจริง ๆ คือจริง ๆ เราโดนก่อนนะ
เออ
อ่ะเพราะว่าสมมตินะถ้าเราถ้าเราไม่ใช่แบบไม่ได้เป็นนุ่นวรนุชไม่ได้เป็นเยาวยอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราเป็นคนคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบอยู่ๆก็ถูกใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยมาล้มแบบงานแต่งอะไรเงี้ยนุ่นว่าคงต้อง
เรื่องใหญ่เนาะ
จำจนลูกโตอ่ะ
เออ
เออ
จริง
ดีมีเสียงดีมาก
จากตัว
ใช่
ที่เรื่องนี้ก็คือมีบทบาทแบบสุดเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่ได้เห็นแบบหวานๆใส่สไตล์ฐิสา
ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะสู้ขึ้นเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็ยังอย่างที่บอกไปเป็นแค่น้ำจิ้มนะคะ ก็เป็นการแบบอ่ะปูให้ทุกคนได้ดูก่อนว่าแบบเฉิดโดนอะไรบ้าง ต่อไปเขาถึงจะสู้กับ
อืมค่ะ
อยู่แบบอยู่
ครับพี่ยู
พี่ยูพี่ยู
ผมมาร้องเพลงครับ ครับ
อ่ะไหนลองให้ฟังหน่อย
โอ้โหโอ้ยโอ้ยแรงอ่ะ
นี่มันฆ่ากันกลางสื่อเลยนะ
ไม่วันนี้ก็ไปฟังสดไง
วันนี้ไปฟังกันได้ครับที่เซนทรัลเวิลด์ครับสำหรับบูเล่บูเล่ก็จะเป็นคนที่เป็นรอยยิ้มของเรื่องครับ
ไปฟัง
เป็นความสดใสครับผมเป็นความน่ารัก
เป็นไมโครเวฟ
ครับผมคนอื่นเขาจะฟาดฟันกันส่วนตัวบูเล่นี้ก็จะเป็นตัวปลอบประโลมจิตใจของคนที่ผมชื่นชอบครับผมไม่ว่าเขาจะเจอเรื่องร้ายๆมาเขาจะได้รอยยิ้มจากผมครับ
โอ้ยเมื่อคืนสาวๆอยากกินผักกันใหญ่เลยใช่ไหมคะเออ
สุขภาพดี
เนี่ยสุขภาพดี
ขายผักขายผัก
นี่
อ่ะพี่ก้าว
พี่ก้าว
ครับ ครับผม
ก้าวตื่นหรือยังลูก
เป็นยังไงบทบาท
อ๋อ ใช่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 ครับหลังๆผมก็นาทีผมก็ถ่ายรูปเข้าไปเรื่อยฮะ ใช่แล้วก็ทำทำงานแอบดูเป็นสายเก็บหลักฐานนะฮะ ใช่ใช่ถึงเวลามีใครก็อ่าเนี่ยหลักฐานอยู่ที่เรา ใช่ครับ ผมพูดอะไรอยู่ครับเนี่ย
เออในเรื่อง
ครับ เป็น
เก้า
ใช่
เรารู้สึกยังไงกับเยาวยอดเขาเหรอเราถึงได้ไปยิ้มหวานให้เขา
เรา เราก็ปลื้มเขาไงเขาเป็นเหมือนเป็นศิลปินในดวงใจของเราเลยอ่ะเออแล้วก็แบบเหมือนได้มีโอกาสถ่ายภาพเขาก็มีความสุขอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นก็รอติดตามนะเพราะมันจะเข้มข้นมากเลยล่ะ
เดาไม่ได้เลยใช่ไหม
มันเดาไม่ได้เลยจริง ๆ เพราะว่าบทมันจะแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะอืมตัวละครจะแบบว่ามีมิติไปเรื่อยๆ ไม่รู้เขาจะทะเลาะกันหรือเขาจะวันหนึ่งเขาจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เพราะตัวละครก็จะมีเหตุผลของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นตัวเยาวยอดเองตัวเฉิดเองหรือแบบทุก
อืม
ๆ ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ดูแล้วก็อยากให้แบบเป็นกำลังใจให้กับทุก ๆ ตัวละครด้วย
ใช่
ที่บอกว่าเป็นละครแบบชีวิต เป็นบรรทุกจริง
ค่ะ ก็มันเป็นเรื่องของชีวิตอย่างที่บอกว่าถ้าสมมติมีใครสักคนหนึ่งมาพังงานแต่งเราอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
ใช่ ใช่แล้วยิ่งเจอสามีแบบบูมอย่างเงี้ย
ที่แบบต่อหน้า
ลานนาลานนา
แบบลานนาต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง มันก็เป็นเรื่องที่เป็นทุกข์นะเป็นความทุกข์ของผู้หญิงคนหนึ่งถูกไหมคะ
อ่าฮะ
หรือแม้กระทั่งตัวเฉิดที่เขาเองก็ผ่านอะไรมาเยอะมากกับชีวิตครอบครัวในครั้งแรก ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
โดนอะไรมาบ้างคะตอนนั้น
จริง ๆ แค่แค่ชีวิตในครอบครัวก็ไม่ได้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์อยู่แล้ว แล้วก็พอเราหนีไปแล้วเราก็คิดว่าจะไปเจอผู้ชายที่แบบเรารักจริง ๆ แต่ดันไปเจอผู้ชายที่ค่อนข้างใช้ความรุนแรงอะไรแบบเนี้ยค่ะทำให้เรารู้สึกว่าอุ้ยมันไม่ประสบความสำเร็จในความรักอีกแล้ว แล้วก็พอไปรักกับลานนาคิดว่าจะแบบโอเคจะจบที่คนนี้แล้วก็ดันมีเรื่องมีราวอีก
อืมจริงๆ เริ่มต้นพี่เจี๊ยบเนี่ยตั้งใจให้ละครเรื่องนี้มันเป็นสะท้อนมาจากครอบครัว based on ที่ครอบครัว ว่าแต่ละคนโตมาแบบไหน แล้วถึงได้ไปเจาะในตัวละครแต่ละตัวว่าเขาโตมาเขาถึงได้มีพฤติกรรมออกมาในสังคมแบบไหน อย่างคุณพ่อคุณแม่ที่รับบทก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ในแบบไหนคะ
คุณพ่อค่ะ
โยนมาเลย ถ้าไม่มีบุรินทร์อย่างผมก็คงไม่มีบุเรศ
ครับผม
นะครับก็ถอดแบบพ่อมานะครับสำหรับในเรื่องของธุรกิจนะครับ เดิมก็เข็นผักอยู่ดี
ครับ
พ่อจับมาเป็นนักธุรกิจเลยนะครับ แล้วก็ทำได้ดีครับ
ครับผมแค่นี้เลย จบโอเค
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
หลายตัวละครที่
นี่ตัว
ออกมาเลยนะ
อีกตัวหนึ่งที่ทุกคนคนดูจะรักพิมพ์มอบให้พี่นุชจี้เลย
โอ้
พี่นุชจี้
ค่ะ
support
เป็นสาย support อยู่แล้วค่ะ ก็คือน้องเราถูกเสมอ เออ เด็กในสังกัดของเราถูกเสมอค่ะ
ไม่ยอมใคร
อะไรนะคะ
ไม่ยอมเลย
คือจริง ๆ คือจริงๆอ่ะต้องไปดูจริง ๆ เยาวยอดเขาไม่ได้เป็นคนที่ทำอะไรใครก่อน เออแบ่งทีมเลยดีกว่า
นี่ดีนะขั้นกลาง
เออ
ใส่เสื้อผ้ามาแยกชัดเจน
อ่ะอ่ะน้อง
ยังมีอีกหลาย
น้องกุ๊กกิ๊กน้องกุ๊กกิ๊ก
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ยังไม่ได้ออกวันนี้ น่าจะออกวันนี้
คืนนี้คืนนี้ได้เจอน้องกุ๊กกิ๊ก
ค่ะ ได้เจอค่ะ
แล้ว กิ๊กทีมไหนลูก
ทีมคุณเยาวยอด
ใช่เปล่าจริงเปล่า
อุ้ยต้องรอดูว่าอีนี่เป็นนกหรือเปล่า ใช่ต้องรอดูนะคะ สนุกมาก เล่นเองก็สนุกเองอ่ะ เออเออค่ะ
น้องใหม่น้องใหม่
น้องใหม่
ลิลลี่เป็นไงบ้างทางเรา
ฮัลโหลค่ะ อ๋อ ก็
ฮัลโหล
สนุกค่ะ ในบทก็เป็นเตือนใจค่ะ ก็ชอบพี่บุเรศ แต่เขาไม่ชอบเราเนาะ ใช่ ก็เสียใจไป แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็อยู่ได้ไม่เป็นไรสวยๆ เออ
ครับสำหรับผมนะครับก็รับบทเป็นเจดครับ ซึ่งแบบเป็นที่ปรึกษาของลันนาเลยคือผมผมเนี่ยคือเพื่อนทำอะไรก็เห็นดีเห็นงามไปหมด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นที่คอย support เพื่อนตลอดเลย
สาย support อีกหนึ่ง
สาย support เหมือนกันฮะ
คุณ support เหรอคะ
ใช่ครับคือลันนา คือลันนาคือลันนาจะผิดจะถูกยังไงครับ เพื่อนก็อยู่ตรงนี้ครับผม
เออ
อุ้ย
ขึ้นใหม่
อ่ะเดี๋ยวพี่เจี๊ยบพี่นุ่นมาฝากความไอ้พี่พี่พิม
พี่พิมค่ะให้ให้นักแสดงพูดดีกว่า
มาฝากความเข้มข้นต่อหลังจากนี้กันหน่อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะก็เพิ่งเป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องนะคะ ยังมีเรื่องราวอีกมากมายสำหรับตัวละครทุกตัวในละครเรื่องนี้นะคะ ก็อยากให้ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้จริง ๆ ค่ะ เพราะว่าทุกคนก็แบบค่อนข้างเหนื่อย แล้วก็ยากจริงๆค่ะสำหรับละครเรื่องนี้ค่ะฝากด้วยค่ะ
ค่ะฝากด้วยนะคะเข็มซ่อนปลายนะคะ ก็หลังจากนี้นะคะ อี พี สอง อี พี สาม ต่อต่อไปเรื่อยๆนะคะ จะเข้มข้นแล้วก็แซ่บแน่นอนนะคะสำหรับใครที่เอ่อเตรียมทัวร์มาลงเนี่ย น้อมรับน้อมรับค่ะน้อมรับค่ะต่อไปนะคะ คาดว่าจะลงหนักกว่านี้แน่นอนนะคะ แล้วฝากเป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนนะคะ เจอกันทุกวันพุธพฤหัสนะคะ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า นะคะ เวลาสองทุ่มครึ่งด้วยค่ะ
เออค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตพี่นุ่นอยู่สัมภาษณ์แยกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านอื่นพักผ่อนได้เลยค่ะ แล้วก็ช่างภาพคนไหนยังไม่ได้ถ่ายภาพนักแสดงทุกท่านเชิญถ่ายรูปได้เลยนะคะ หามุมถ่ายรูปได้นะคะ
เรา
เดียว